ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะออมจะมาทำรีวิวลิปบาล์มมีสีที่ครองใจแฟนๆทั่วโลกนะคะ ด้วยยอดขาย 1 ชิ้นทุก 1 นาที นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็น Bobbi Brown EXTRA LIP TINT หรือว่าลิปบาล์มมีสีที่เป็นตัวดังตัวปังของทาง Bobbi Brown นั่นเองนะคะ เขาออกสีใหม่มาแล้วก็ปรับแพคเกจจิ้งใหม่ด้วยนะคะออมก็เลยมาทำรีวิวแบบครบๆทุกสีทุกคนดู จริงๆออมเคยทำไปแล้วเนาะ แต่อันนี้คือเป็นเวอร์ชันอัปเดตนะคะ อัปเดตสีทั้งหมดที่มีเพื่อนๆจะได้นำมาประกอบการตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะ ฉันจะซื้อสีไหนอะไรยังไง ใครยังเลือกไม่ได้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค อย่างแรกเรามาดูกันที่แพคเกจจิ้งนะคะ ตัวแพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยทุกคน สวยหรูดูแพงเหมือนเดิม คือมีความหรูหรา มีความมินิมอล แต่ว่ายังดูสวยอยู่ แล้วก็ด้วยความเป็นสีขาวสีดำอะค่ะ มันดูสวย มันดูแบบ sleek อะแล้วก็เป็นแท่งหมุนๆขึ้นแบบนี้นะคะ ฝาเปิดปิดเนาะ หยิบใช้ง่ายนะคะ ในส่วนของเนื้อแล้วก็ formula ของน้องเขานะคะ ตัว EXTRA LIP TINT ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นลิปบาล์มนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้มีสีชัดแบบชัดขนาดนั้น แต่จะเป็นลิปบาล์มมีสีที่ให้สีระเรื่อกำลังสวยนะคะ แล้วก็ด้วยความเนื้อของเขาอะมันมีความชุ่มชื้นดีมาก มันเป็นความชุ่มชื้นที่เป็นเอกลักษณ์มากค่ะทุกคน ไม่เหนอะหนะแล้วก็ฉ่ำวาวกำลังสวยเลยนะคะ ปากดูอิ่มฟูสุขภาพดีมากๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเขาบำรุงแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะทุกคน ด้วยคุณค่าของน้ำมันสกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ ได้แก่พวกน้ำมันมะกอก น้ำมัน jojoba oil แล้วก็น้ำมันอะโวคาโดเนี่ยที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นทันทีที่ทาเลย แล้วก็ฟื้นบำรุงริมฝีปากได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ปากของเราเนี่ยก็จะดูสุขภาพดี ดูอิ่มฟูยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Plumping Peptide Complex นะคะ แล้วก็สีของเขานะคะ อย่างที่อ้อมบอกไปเลยว่าเขาออกมาทั้งหมด 3 สีใหม่เนาะ ก็จะมี Bare Bloom นะคะ Bare Cherry แล้วก็ Bare Carrot นะคะ 3 สีใหม่ของเขารวมกับสีเก่าอีก 4 สีเป็นทั้งหมด 7 สีเนาะ เดี๋ยวออมจะสวอชที่แขนให้ดูทั้งหมด 7 สีนะคะว่าเขามีความต่างกันอะไรยังไง คือใครชอบโทนไหนเนี่ยเขามีครอบคลุมให้เลยทั้งหมด 7 สี มันอาจจะเหมาะกับสีผิวประมาณนี้อะไรแบบนี้ทุกคนอาจจะต้องไปลอง แล้วก็ในส่วนของเม็ดสีของเขานะคะออมต้องแจ้งก่อนว่าเขาไม่ได้เม็ดสีชัดจัดเต็มเหมือนแบบลิปสติกที่เราทาเป็นแท่งๆเนาะ เนื่องจากเขาเป็นลิปบาล์มมีสีเขาก็จะได้สีระเรื่อที่ทำให้ปากมันดูสุขภาพดีขึ้น มีความสดใสขึ้นนะคะ รายละเอียดครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวออมพาทุกคนไปดูสวอชทั้ง 7 สีกันเลยเนาะ แต่ออมก็ขอ disclaimer ไว้เหมือนเดิมว่าสีปากของแต่ละคน สีผิวของแต่ละคนนะคะ ทาออกมาจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสีผิว สีปาก undertone ของผิวต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ออมจะไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์หรือว่าอะไรที่กลบขอบปาก หรือว่าทำให้สีปากของออมมันเพี้ยนไป ทุกคนจะได้เห็นว่าสีปากธรรมชาติ เวลาทาลงไปแต่ละสีเป็นประมาณไหนนะคะ โอเค ก็ไปดูกันเลยค่ะ
สีแรกนะคะเป็นสี Bare Bloom ค่ะ สีนี้เป็นสีชมพูน่ารักมาก เป็นสีใหม่ที่น่ารักมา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 กทุกคน ทาออกมาแล้วสดใสน่ารักแบบน่ารักจริงๆแล้วมันมีความธรรมชาติมากชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่อคือน่ารักมากจริงๆ
The day I saw you in that corner with your dirty shoe. Then you put your apron on and there's a long line waiting for you. What can I do for you? She said in front of my face so I couldn't breathe. Those sweet smile.
สีใหม่สีหนึ่งนะคะ สีนี้เป็น Bare Cherry ค่ะ เป็นโทนแดงเชอรี่เลย ทาออกมาแล้วสดใส ตามในคลิปเลยนะคะทุกคน เราก็จะเห็นได้ว่าน้องจะมีความแดงที่ไม่ได้แดงแป๊นแดงแจ๊ด เป็นแดงที่ทาได้ทุกสีผิวจริงๆ ทาออกมาแล้วสวยมาก รอดทุกสีผิวแน่นอน สดใสออกจากบ้านได้แบบดูหน้าตาสดชื่นมากๆ
Yes, latte you came through. Stay by my side, no more feeling blue. You make things right, Daisy, I love you. Sitting on my table far, but my eyes got fixed on you.
สีใหม่อีกสีหนึ่งนะคะ สี Bare Carrot ค่ะ สีนี้จะเป็นโทนที่ออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง แต่ก็ยังมีความชมพูอยู่ อันนี้จะเป็นโทนสีที่สาวไทยน่าจะชอบกันนะ เป็นโทนสีกลางๆ ที่ไม่ได้ชมพูเกินไป ไม่ได้น้ำตาลเกินไป ไม่ได้ส้มเกินไป ทาออกมาคือง่ายมากค่ะทุกคน จะมีความธรรมชาติระเรื่อระเรื่อนะคะ เหมือนสีปาก เป็น feel My Lip But Better ได้เลย
Daisy, Daisy, you gave me a hazy feeling lately. Can you stay with me along with the sea?
ต่อมาเป็นสี Bare Punch ค่ะทุกคน สีนี้จะเป็นสีชมพูที่มีความชมพูมากกว่าสี Bare Bloom นะคะ อันนี้จะเป็นโทนที่ใช้ง่ายอีกแล้ว ทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันเนาะ สีนี้เขาดังมากๆนะคะ ทาออกมาแล้วสวยมาก สดใสมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับสีผิวของแต่ละคนเลยว่าทาสีไหนน่าจะเข้ากว่าระหว่าง Bare Bloom กับ Bare Punch นะคะ
Daisy, you gave me a haze.
สีถัดมาคือ Bare Pink ค่ะทุกคน สีนี้จะเป็นสีชมพูที่อ่อนที่สุด เป็นสีที่ออกสีน้อยที่สุด เหมือนลิปมันเลย แต่มีความชมพูขึ้นมานิดเดียวนะคะ ธรรมชาติที่สุดในทุกสีทั้ง7สีของเขานะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับนั่งอยู่บ้าน อยากทาอะไรสบายๆ แต่ก็ยังมีความสดใสขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ต่อมาคือสี Bare Melon นะคะ สีนี้จะเป็นโทนส้มที่สุดของเขาเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ส้มแบบส้มแจ๊ดส้มจนเกินไปนะคะ จะมีความอมชมพูหน่อยๆ มีความ coral ซะมากกว่านะ แล้วก็ยังสดใสอยู่นะ เหมาะสำหรับสาวผิวโทนเหลืองแบบออมที่ออมรู้สึกว่าอ่ะบางทีทาชมพูเกินไปอาจจะไม่เข้า ทาส้มเกินไปอาจจะไม่เข้า สีนี้คือเป็นความกลาง ออมรู้สึกว่าทาง่ายนะคะ สีผิวโทนเหลืองน่าจะถูกใจสำหรับสีนี้ น่าจะเข้ามากๆเลย
Every night I nearly die, but I'll try to stay alive for you.
สีสุดท้ายนะคะจะเป็นสี Bare Raspberry ค่ะทุกคนสีนี้จะเป็นสีที่ออกแดงอมม่วงนิดๆ เป็นสีเบอร์รี่เบอร์รี่เลย คือเป็นสีที่คนผิวขาวทาแล้วออมรับประกันเลยว่ามันจะขึ้นมากๆ เพราะว่าทาแล้วสดใสมากค่ะ เป็นสีที่เข้มที่สุดในบรรดา 7 สีของเขาด้วยนะ ใครที่คิดว่าอยากได้เข้มหน่อย อยากได้แบบเข้มที่สุดที่แบบเอ๊ะไม่อ่อนจนเกินไป สีเนี้ยคือเข้มที่สุดนะคะ
Another Thursday, another Thursday, my love.
จบครบทั้ง 7 สีนะคะ เป็นยังไงคะ เลือกกันได้ไหม ออมบอกแล้วว่าเขาสวยของเขาทุกสีเลย มันขึ้นอยู่กับความชอบจริงๆ ว่าเพื่อนๆจะชอบโทนไหนนะคะ ใครที่เป็นแฟนของตัวนี้อยู่แล้วนะ ออมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ว่า formula เวลาทาออกมาเป็นยังไง สีเวลาทาออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วพอเขาออกสีใหม่มาเนี่ย ก็อาจจะอยากเห็นว่า เอ๊ะ มันต่างกันอะไรยังไงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะ ฉันเหมาะกับสีไหน ฉันควรจะตามสีไหนอะไรยังไงเนาะ เรื่องคุณภาพนี่คือก็การันตีได้เลยว่าเขาดีจริงๆ เติมความชุ่มชื้นได้เลิศ สีดี เป็นอะไรที่ออมพกติดกระเป๋าค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ ติดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ก็คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย